ครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่สวนทุเรียนภูเขาไฟ ซึ่งห่างจากเราไปประมาณสัก10 กว่ากิโลเองนะครับ นั่นก็คือสวนลุงเสริมนะครับ ที่มีชื่อเสียง เป็นต้นตำรับของทุเรียนภูเขาไฟของอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับ ที่เราจะไปวันนี้ ครับนี่ก็คือแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ สวนทุเรียนภูเขาไฟ ตอนนี้เรามาถึงเขตอำเภอขุนหาญแล้วนะครับ นี่คือเขตอำเภอขุนหาญสวนทุเรียนภูเขาไฟของลุงเสริมนี่อยู่ที่อำเภอขุนหาญนะครับ ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปที่ขุนหาญทางขุนหาญนะครับที่มาน่ะข้างหลังเรานี่อยู่นั่นก็คืออำเภอกันทรลักษ์นะครับ อีกประมาณ ไม่กี่เมตรนะครับ นี่คืออำเภอเขตอำเภอขุนหาญแล้วนะครับ เนี่ยอำเภอขุนหาญบ้าน อารางนะครับ บ้านอาราง ของอำเภอขุนหาญนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสัก200 เมตรก็ถึงทางเลี้ยวเข้า ทุเรียนภูเขาไฟของลุงเสริมแล้วนะครับ แต่ก่อนลุย ตามป่าตามเขา วันนี้นะครับ เราเปลี่ยนแปลงมาลุย ที่ต่างๆที่จะนำเสนอ หรือหาที่แหล่งสวยๆมาให้ท่านได้ดู คอยติดตามนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆ ชีวิตหลังเกษียณครูใหญ่ยาว ครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่สวนทุเรียนภูเขาไฟลุงเสริมนะครับ โอเคครับครับโอเคครับ วันนี้เรามาเที่ยวสวนลุงเสริมนะครับ เป็นสวนทุเรียนภูเขาไฟ ครับกิโลละ180 บาทนะครับ บางที่ก็160 บาท170 บาทมันแล้วแต่คนจะขายนะครับ ถ้าใครอยากได้กำไรเยอะๆก็ขายแพงๆนะครับผม <laughs> เหรออ๋อ อันนี้ครับคือสวนลุงเสริมนะครับ เรามาเจอตัวจริงเสียงจริงเลยครับ ลุงเสริมนี่ครับ ลุงเสริมครับ ลุงเสริม
ครับสวัสดีครับผม
ลุงเสริมของแท้แน่นอนเลยนะครับ
ครับ
ผมอยากจะถามว่าทุเรียนภูเขาไฟที่มาคำว่าทุเรียนภูเขาไฟเนี่ย มันมาจากไหนต้นตำรับมาจากไหน ซึ่งการทะลักของเราเนี่ย ผมยังไม่ทราบเลยว่าภูเขาไฟอยู่ที่ไหนครับลุงเสริมช่วยยืนยันหน่อยครับผม
คือตอนแรกไม่มีใครรู้หรอกครับว่าตรงนี้จะเป็นดินภูเขาไฟ เพราะว่า มันมีนักวิชาการคนหนึ่งที่มาสำรวจแล้วก็ วิเคราะห์ว่าดินตรงนี้ทำไมมันเป็นสีแดง ส่วนใหญ่มันจะเป็นสีดำส่วนนี้มันจะเป็นสีแดง แล้วก็เอาดินไปตรวจ นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าตั้งแต่ล้านปีหรือเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ เขาบอกว่าตรงนี้จะเป็นแต่ก่อนแต่ร่างเริ่มมาจะเป็นภูเขาไฟมาปองที่ขึ้นนี่ มันอยู่ตรงเขาขมิ้นครับ
ครับ
ตรงนั้นจะเป็นดิน ทะลุขึ้นมาแล้วจะเป็นหินเบา
อ๋อ
เวลาเราทิ้งลงน้ำเนี่ยมันจะจมดิ่งเหมือนหินทั่วไปไม่ใช่
ครับ
มันจะลอยขึ้นหรือก็
มันจะลอย
อยู่จมอยู่นิดเดียวครับ
มันสีฟูวะเถอะไป
คล้ายๆจะฟูคล้ายๆจะจมอย่างนั้น
อ๋อ
มันจะเป็นอย่างนั้นเขาเลยวิเคราะห์บอกว่าตรงนี้จะเป็นปล่องภูเขาไฟตั้งแต่ก่อนแล้วนาวาที่มาเป็นดินแดงอย่างนี้เป็นนาวาของภูเขาไฟ
ครับผม ครับผม
แล้วที่นี้ก่อนจะตั้งดินตรงนี้ป้าเป็นทุเรียนภูเขาไฟก็มีผู้ว่าคนหนึ่งที่มาประจำอยู่จังหวัดศรีเกษของเราคือท่านทวัฒน์
ครับ
ท่านมาเลินอยู่ตรงนี้แล้วก็มาทานทุเรียนอยู่ตรงนี้ท่านบอกว่า ศรีเกษของเรามันน่าจะมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
ครับ
ท่านบอกว่า ถ้าทำยังไงนายผมได้ถามไปว่า เราก็ต้องเอาเอกลักษณ์ของเราดินตรงนี้มันเป็นภูเขาไฟตั้งแต่ดั้งเดิมเราก็ต้องใส่ซื่อตรงนี้เข้าไป
เป็น
ทุเรียนตัวนี้เป็นดินภูเขาไฟเป็นทุเรียนภูเขาไฟ
โอ
ท่านบอกว่าเราถึงได้จดเอกสิทธิ์ของเราแค่3อำเภอแค่นั้นเอง
้ ครับอำเภอไหนบ้างครับ
คือใหญ่ที่สุดก็คืออำเภอกุดหาร
ครับ
รองลงไปอำเภอกันทรลักษ์
ครับ
แล้วก็รองลงไปอีกคือศรีรัตนะครับ
ศรีรัตนะ
มีแค่3อำเภออย่างเช่นภูสิงห์ภูสิงห์ไม่ใช่จังหวัดอื่นก็ไม่ใช่เอาเอกสิทธิ์ของเราไปแอบอ้างนี่
ครับ ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่เนาะ อ๋อ
เรา
ครับ
ฟ้องร้องได้นะครับ
ครับอันนี้คือลิขสิทธิ์นะครับจดอยู่3 อำเภอนะครับตามที่ท่านได้ยินข่าวมาครับแล้วผมอยากจะทราบว่ามันแตกต่างกันอย่างไรทุเรียนภูเขาไฟกับทุเรียนอย่างอื่นครับมันมีรสชาติแตกต่างกันอย่างไรครับ
นี่คือ ครับผม ครับครับ คือทุเรียนภูเขาไฟครับนี่ คือสีของเขานี่จะเป็นสี เหลืองเนียนครับ
ครับ
จะเป็นสีเหลืองเนียน ไม่เหลืองเข้มเหมือนของจันทบุรีนะครับเหลืองเนียนและรสชาติจะเหนียวจะนุ่ม
ครับ
แล้วกลิ่นจะไม่ฉุนครับกลิ่นจะไม่แรงเลยกลิ่นไม่แรงแทบจะไม่มีกลิ่นเลยครับ
อ๋อกินไม่แรง กินหอม เนาะกินแล้วรสหวานอร่อย
ใช่ครับนี่เอกลักษณ์ของทุเรียนภูเขาไฟครับผม
ครับนี่คือที่มาครับว่าทุเรียนภูเขาไฟนะครับก็อยากจะฝาก สำหรับท่านที่ชอบกินทุเรียนภูเขาไฟนะครับนี่คือสวนทุเรียนภูเขาไฟของลุงเสริมครับคือเรามาที่สวนลุงเสริม
ขอความกรุณา
ที่ท่านเห็นในขณะนี้นั่นก็คือเป็น
ด้วย
คนที่มาเที่ยวสวนลุงเสริมแล้วก็มาซื้อ
นะครับ
หาซื้อสวนทุเรียนภูเขาไฟ อันนี้เนี่ยผมอยากจะถามนักท่องเที่ยวสักนิดหนึ่งนะครับมาที่นี้ครับผม
บำรุงสวน
ผมอยากจะถามว่าที่ท่านมาซื้อทุเรียนที่นี่นะครับรู้มาจากไหนครับที่ท่านมา
การดูแล นะครับ ท่านเห็น
โอ้ก็ติดตามในข่าวสารของจังหวัดนะคะ
ครับ
เยอะนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
เป็นคนอำเภอเมืองศรีสะเกษนี่แหละค่ะ
ทุกปี
อ๋อรู้มานานแล้วเนาะ
ค่ะ
เราเป็นคนศรีสะเกษต้องรู้ว่าทุเรียนภูเขาไฟอยู่ที่ไหนเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับมั่นใจเลยใช่ไหมครับมาที่นี่
เที่ยวนะครับเปิด
ค่ะใช่ค่ะ
ได้เคยเข้าไปเดินที่สวนหรือยังครับ
ท่องเที่ยว
เคยไปแล้วค่ะปีนี้มาปีที่3แล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นี้นะครับ
รสชาติเป็นยังไงครับผมอยากจะให้ฝากไปถึงคนที่จะมาซื้อ
ซ่อมแซมไปนะครับตัวไหนตายก็ปลูกใหม่นะครับ
ก็หอมหวาน
ครับโอเคนะครับ ตรงนี้ที่ผมถือในขณะนี้นั่นก็คือ ทางลุงเสริมนะครับสวนลุงเสริมที่จะให้ผมทดลองกินว่าทุเรียนภูเขาไฟ ตัวจริงเสียงจริงเนี่ยกลิ่นมันเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวจะขอชิมดูก่อนนะครับ กลิ่นไม่แรงจริงๆครับมันเป็นกลิ่นหอมๆนะครับถ้าหากทุเรียนที่อื่นนะครับมันจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นแรงมากเลยครับกลิ่นก็อร่อยเหมือนกัน แต่ที่นี่ไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับแล้วมันจะอร่อยขนาดไหนครับผมจะลองกินดูนะครับผม นี่ครับของแท้เลยครับเป็นสวนทุเรียนภูเขาไฟของลุงเสริมเลยนะครับ สุดยอดเลยครับ เหมือนกับที่ลุงเสริมพูดจริงๆรสหวานมัน รสชาติ อร่อยครับอร่อยพูดแบบไม่รู้จะพูดยังไงครับอร่อยเลยครับเนี่ยครับเนี่ย การันตีได้เลยนะครับถ้าหากท่านอยากกินทุเรียนภูเขาไฟจริงๆให้มาที่ อำเภอขุนหาญเลยนะครับ แล้วก็มาซื้อที่สวนไม่ว่าจะเป็นศรีรัตน์ ขุนหาญกันทรลักษ์นะครับไปที่สวนเลยนะครับท่านจะได้กินภูเขาไฟจริงๆถ้าหากท่านไปซื้อที่อื่นไม่มั่นใจนะครับต้องไปซื้อที่ต้นเลยเดินเข้าสวนเลยครับท่านจะได้ทุเรียนภูเขาไฟของแท้เลยครับก็มาสอบถามเรื่องราคาแล้วก็ได้มาทดสอบ ครับนี่คือสวนลุงเสริมครับ มาด้านซ้ายนี่ก็เป็นแผนผังนะครับที่เราเข้าไปเที่ยวสวน ของอำเภอขุนหาญนะครับมีที่ไหนบ้างมีศรีรัตน์ไพบึงขุขันธ์ขุนหาญกันทรลักษ์นะครับภูสิงห์ นี่คือแผนที่ ของ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ 3-4 อำเภอนี้นะครับนี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับ แล้วมาทางนี้ครับออกมาทางนี้ นั่นก็คือตรงนี้นะครับที่เดินเข้าไปชมสวนทุเรียนภูเขาไฟของลุงเสริมนะครับเนี่ย ค่าเข้าชมคนละ20 บาทครับ20 บาทนะครับเด็กไม่ต้องเสียนะครับเนี่ย ไม่เกิน120 เซนติเมตรนะครับนี่ตอนนี้เราจะถ่ายภาพรวมให้ท่านได้ดู ว่านักท่องเที่ยวตอนนี้นี่ช่วงนี้ช่วงเที่ยงพอดี ครับนักท่องเที่ยวก็มาถึงพอดีโดยเฉพาะคนที่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ไกลนะครับก็เดินทางมาถึง คึกคักเลยครับตอนนี้คึกคักเลยเพราะว่าเป็นสวนของลุงเสริมนะครับ วันนี้เราก็ได้มาถ่ายทำ ช่อง YouTube ของเรามาให้ท่านได้ดูนะครับตอนนี้ขณะนี้ ทุเรียนภูเขาไฟของจังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะของสวนลุงเสริมนะครับยังมีนะครับยังมี รุ่นนี้นะครับอาจจะอีก 2-3 วันก็หมดนะครับรุ่นต่อไป นะครับก็คงจะอีกประมาณ 3-4 วันนะครับถึงจะได้ออกมาขายได้นะครับ นี่ก็คือนักท่องเที่ยวที่มานะครับผมอยากจะถามนักท่องเที่ยวคนนี้หน่อยนะครับมาจากไหนครับมาจากไหนครับผม มาจากปางกูคนศรีสะเกษนี่เองนะครับผมโอเคได้ซื้อหรือยังครับ กำลังเนาะกำลังจะซื้อเนาะครับผม ครับผม โอ้
เมื่อวานนี้
มาจากสารคามตั้งแต่เมื่อวานนี้
สารคาม จ้าเพิ่งมาเจอ
รู้ได้ยังไงว่าสวนทุเรียนภูเขาไฟลุง
เคยมาประจำค่ะเคยมาแล้ว
มาประจำปีที่แล้วมาไหมครับ
ปีก่อนมาแล้วค่ะ
กินแล้วรสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อยหวานถูกใจติดใจถึงได้มาอีกอยากกินอีกค่ะ
ติดใจอยากกินอีก ครับโอเคนะครับนี่มาจากสารคามเลยนะครับเนี่ย
ใจมากค่ะโอเคค่ะ
มากันกี่คนครับมากันกี่คน
มาทัวร์หนึ่ง
มาทัวร์หนึ่งเลย
ค่ะ
ประมาณ20 คนนะครับเนาะ ครับนี่คือนักท่องเที่ยวครับมาหลากหลายเลย ที่มาเที่ยวชม สวนก็ไปดูแล้วเนาะ ครับมาแล้วอย่าให้เสียนะครับ ไปดูให้รู้กับตาเลยนะครับผมนี่คือนักท่องเที่ยวนะครับกำลังทยอยมาเอาไปเดินทางโน้น ครับ ครับผมอร่อยจริงนะครับการันตีเลยครับนี่คือนักท่องเที่ยวทยอยมาแล้วทั้งรถทั้งคนนะครับตอนนี้นี่ เพราะมันจะเที่ยงพอดีครับนี่เห็นไหมครับนี่อยู่หน้าสวนลุงเสริมเลย นะครับมาเป็นรถทัวร์คณะทัวร์ก็มีนะครับ นี่ทยอยมาแล้ว ครับก็ดีใจคึกคักครับเศรษฐกิจของอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษของเราคึกคักเป็นพิเศษเลยนะครับผม นี่คือตลาดของ อยู่ที่หน้าบ้านสวนลุงเสริมเลยนะครับก็ไม่ใช่สวนลุงเสริมทั้งหมดนะครับก็เป็นสวนอยู่ใกล้ๆ ก็เป็นสถานที่นะครับเป็นดินภูเขาไฟเหมือนกัน นะครับนี่ก็ อยู่ใกล้กันกับสวนลุงเสริมครับแต่มาที่ตลาดสวนลุงเสริมครับผมอยากจะถามนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยครับมาจากจังหวัดไหนครับผม
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษโอ้ยข่อยว่ามาตะกวงตะไก่เดียวบางหนาคือคนภาคกลางแท้ตลอด
บ่ศรีสะเกษค่ะ
โอ้กลางศรีสะเกษนี่เนาะ
จ้า
อยู่พายุเนาะ
ค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ ครับก็มี นะครับถ้าหากท่านใครอยากจะรวยนะครับนี่เขามาแอบให้ท่านรวยอยู่นะครับมาแอบอยู่ข้างเสาเนี่ย ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ครับ
ลอตเตอรี่ไปภูเขาไฟครับ
ลอตเตอรี่ภูเขาไฟโอ้ประเทศไทยมีลอตเตอรี่ภูเขาไฟด้วยนะครับผมนี่ยังเหลือเต็มแผงเลยนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มต้น ไม่กี่วันนะครับผมโอเคนะครับขอให้ขายดีครับผม ไปเรากลับทีนี้นี่ ครับโอเคนะครับเรามาเที่ยวสวนทุเรียนภูเขาไฟ ตรงนี้แล้วก็มีหลากหลายนะครับ เรามาถึงที่เลยนี่ผมอยากจะถ่ายที่ต้นให้ดูนี่คือต้น ของสวนลุงเสริมเลยนะครับนี่ มันค่อนข้างจะ ใกล้ๆจะหมดแล้วนะครับ นี่บางตาเลยครับบางตาเลย นี่เห็นรอยเชือกรอยอะไรนี่คือตัดหมดแล้วนะครับตัดออกหมดแล้ว ครับ จริงๆแล้วผมเคยมาถ่าย บริเวณนี้นะครับ ซึ่งมีทุเรียนเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็คือตัดขายนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับสวนลุงเสริม เนี่ยถึงแล้ว กลับรถเพื่อจะกลับนะครับรถแน่นเลย นะครับด้านซ้ายนี่ก็สวนทุเรียนนะครับด้านซ้ายเนี่ยซึ่งเป็นการปลูกเสริมนะครับน่าจะเป็นสวนเก่า แล้วก็ปลูกเสริมซึ่งมันแก่จัดแล้วนะครับ ก็ต้องตาย ครับ นี่คือนักท่องเที่ยวครับมาตอนนี้นี่เยอะแยะมากมายเลย ครับเดี๋ยวนี้ก็เวลาเที่ยงพอดีครับดูรถเลยนะครับ นี่คือทางออก ที่เรา ครับอดที่จะถ่ายให้ดูไม่ได้มาทีแรกนะครับ คนรู้สึกบางตาพอมาเที่ยงแล้วครับถามว่ามาไกลสุดอยู่ที่ไหนนะครับ ที่ผมดูก็มีร้อยเอ็ดสารคาม ครับแล้วก็คนศรีสะเกษของเราที่มาเที่ยวกัน ซึ่งมากินทุเรียนภูเขาไฟ มาซื้อทุเรียนภูเขาไฟนี่ก็คือตลาดนะครับ ตลาด ภูเขาไฟนะครับ ซึ่งติดกับสวนลุงเสริมนะครับ ก็มีหลากหลายแล้วก็มี มังคุดเงาะทุเรียนอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตอนนี้ครับโอเคครับแม่ค้าขายดีๆนะครับ ครับรวยๆเด้อครับผม ครับนี่ก็คือนะครับแม่ค้า ซึ่งนั่งขายนะครับ จะไปแน่นกันอยู่ที่สวนลุงเสริม ครับที่ตลาดของสวนลุงเสริม เพราะว่าแกเป็นคนดังพอสมควร ดังมากเลยแหละครับ ต้นตำรับของทุเรียนภูเขาไฟเลยนี่สวนลุงเสริมครับสวนลุงเสริม นี่ครับ เราจะเดินทางกลับแล้วตอนนี้นะครับ ก็คนที่มาเที่ยวมาชอบมาอยากจะกินทุเรียนภูเขาไฟนะครับ มาที่ได้กินของแท้เลยนะครับ ได้กินของแท้เลยซื้อจากสวนออกมาจากสวนหมาดๆเลย ครับ ช่วงที่ผมออกมาถึงนะครับ แกก็ออกมา รถเขาเรียกว่ารถซาเล้งนะครับ นี่นักท่องเที่ยวมานะครับ มาเที่ยวนะครับ นี่นักท่องเที่ยวมาจากสารคามครับนี่เหมารถบัสมาเลยครับ มารถบัสมาเลยที่มาเที่ยวนะครับ ผม ครับโอเคนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ผมนี่ทางซ้ายมือนี่ก็มีนะครับ นี่คือ เป็นการทำตลาดขายนะครับ ผม ครับนี่หลากหลายนะครับทำอาหารอะไรมีเรียบร้อย ครับ ครับโอเคนะครับ ตอนนี้เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ เราขอปิดคลิป การถ่ายทำสวนทุเรียนภูเขาไฟที่อำเภอกะทะลัก จังหวัดศรีสะเกษและอำเภอคุนหานะครับ โอเคครับขอปิดคลิปครับสวัสดีครับ เจอกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ